ครับสวัสดีครับเรามาดูแบบฝึกหัดที่ 16.3 ข้อที่ 1 ต่อนะครับ เขาว่าแก๊สฮีเลียมจำนวน 1 โมลนะครับบรรจุในลูกโป่งที่มีอุณหภูมิ 400 เคลวิน เขาให้หาพลังงานจลน์เฉลี่ยของโมเลกุลของแก๊สฮีเลียมนะครับแล้วก็พลังงานจลน์รวมของโมเลกุลทั้งหมดของแก๊สฮีเลียม ในส่วนข้อกอไก่นั้นนะครับ ถ้าเราต้องการหาพลังงานจลน์เฉลี่ยนะครับอันนี้นักเรียนจะต้องจำสูตรนะครับนั่นก็คือ สมการในการหาพลังงานจลน์เฉลี่ยนะครับ EK บาร์ตัวนี้นะครับจะเท่ากับ3ส่วน2 kBT นะครับ เมื่อเขาให้อุณหภูมิมานะครับแล้วก็ใช้3ส่วน2 kBT นะ เมื่อ KB นะครับก็คือค่าคงที่โบลต์มันนะครับซึ่งนักเรียนก็ต้องไปเปิดในหนังสือนะครับว่ามันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ต่อไปแทนค่าเลยนะครับ3ส่วน2ค่าคงที่โบลต์มันนะครับก็จะเท่ากับ 1.38 คูณ 10ยกกำลังลบ23 จูลต่อเคลวินนะครับแล้วก็คูณกับ T ใหญ่ตัวนี้นะครับก็คืออุณหภูมิในหน่วยเคลวินนะครับอย่าลืมนะ ถ้าเขาให้มาเป็นเซลเซียสจะต้องเปลี่ยนไปเป็นเคลวินนะครับแต่อันนี้ก็ให้มาเป็นเคลวินแล้วก็แทนค่าลงไปเลยนะครับ สุดท้ายก็อยู่ที่การคิดเลขแล้วแหละนะครับลองกดเครื่องคิดเลขออกมาดูนะครับตัวเลขมันจะยุ่ยเยอะซะเหลือเกิน กดเครื่องคิดเลขออกมาแล้วเนี่ยนะครับก็จะได้เท่ากับ 8.28 นะครับคูณ 10 ยกกำลัง ลบ 21 จูล นั่นเองนะครับ ต่อไปดูแล้วข้อขอไข่ครับ ถ้าเราต้องการหาพลังงานจลน์รวมนะครับก็ไม่ยากครับถ้าเรารู้พลังงานจลน์เฉลี่ยนะ ก็ในการหาพลังงานจลน์รวมคู่เขียนเป็น EK เฉยๆนะครับ แล้วก็จำนวนโมเลกุลนะครับ N คูณกับ พลังงานจลน์เฉลี่ย ต่อโมเลกุลนะครับพลังงานจลน์เฉลี่ยของแต่ละโมเลกุลนะ คูณแบบนี้นะครับนี่ตามสูตรเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ เนื่องจากในข้อนี้นะครับ แก๊สฮีเลียมมีจำนวน1โมล นะครับในส่วนของ N ตัวนี้นะครับจริงๆ ตามสูตรเนาะนะครับ ความสัมพันธ์ที่นักเรียนจะต้องได้ใช้นะครับนั่นก็คือจำนวนโมล N เท่ากับ N ส่วน Na นะครับ หรือ มวลอะตอมหารด้วยมวลโมเลกุลนะครับนี่คือ สูตรที่ได้ใช้บ่อยๆนะครับในทางฟิสิกส์นะแต่ว่าในโจทย์ข้อนี้นะครับ เราจะใช้แค่ คู่นี้ครับเราจะใช้แค่ในส่วนของ จำนวนโมลเท่ากับจำนวนโมเลกุลหารด้วยเลขอะโวกาโดนะครับ ทีนี้พอเราย้ายข้างสมการเนาะนะครับย้ายข้างสมการ เราก็จะได้ n ตัวนี้นะครับเท่ากับ เอาจำนวนโมลคูณกับเลขอะโวกาโด Na นะครับ แล้วก็คูณกับ EK bar พลังงานจลน์เฉลี่ย โอเคเนาะ จากตัวนี้นะครับนักเรียนลองย้ายข้างสมการก็จะได้ n เท่ากับ n เล็กแล้วก็ Na นะครับเอาจำนวนโมลคูณกับเลขอะโวกาโดนะครับ อ่ะแล้วก็สุดท้ายนะครับก็แทนค่าเข้าไปอย่างนี้คือ1โมลนะครับ 1.00 นั่นแหละนะครับเดี๋ยว ถ้าไม่ซีเรียสนะครับเรื่องของเลขนี้สำคัญมากนะก็แทนค่าไปเลยนะครับแล้วก็คูณกับ Na Na ก็คือ 6.02 คูณกับ 10 ยกกำลัง 23 นะครับ แล้วก็ EK bar นะครับจากข้อที่แล้วก็คือ 8.28 นะคูณเข้าไปเลยนะครับ คูณกับ 8.28 คูณ 10 ยกกำลังลบ 21 จูลนะครับ สุดท้ายนะครับคำตอบออกมาก็จะได้เท่ากับ 4,984 เนาะนะครับ ถ้าเราคิดเลขโดยประมาณนะครับ จูล อ่ะตอบเท่านี้เลยนะครับ ถ้ามีส่วนไหนสงสัยนะครับหรือครูหาเลขตรงไหนผิดตรงไหนนะสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ